หวัดดีพี่น้อง เอฟ ซี ไทบ้านท่ายมทุกทุกคนเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าจะเป็นพี่น้อง เอฟ ซี ฝั่งซ้ายพี่น้องฝั่งขวาพี่น้อง หรือว่าจะเป็นพี่น้องทางต่างประเทศก็ดีเนาะพี่น้องเนาะไทบ้านท่ายมก็ต้อง ขอขอบคุณนะพี่น้องเด้อขอบคุณแล้วก็ขอบใจได้หลายพี่น้องเนาะที่ แวะเยี่ยมเขามาเบิ่งมาชมให้พี่น้องเนาะ ตามที่วิเคราะห์ไว้พี่น้องนะ เฮ้ยผมก็มา <laughs> วิเคราะห์ออกมาได้เป๊ะแต่พี่น้องนะช่วงนี้เห็นบ่ทยอยทยอยมาพี่น้องเห็นบ่เอ้ย นั่นก็คือ กลุ่มพวก YouTube กลุ่มเขามาหาผลประโยชน์เขามาหาอำนาจ นะเริ่มทยอยมาอีกแล้วพี่น้องเห็นบ่อืม ระยะมือสองมือขึ้นหลังเห็นบ่ออกมาอีกแล้วช่องนึงแล้วนะ ออกมาด่าน้องคำหล้าอีกแล้วนั่นนั่นบ่พี่น้องนะเขามาที่แรกเห็นบ่พี่น้องคือผมวิเคราะห์ไปบอกเป๊ะเลยนะ มาที่แรกเนี่ยโอ้ยนะฮักหลายฮักน้องคำหล้านี่โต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 มันบ่อืม สิเฮ็ดอันนั้นให้น้องคำหล้าสิเอามาลงมาไล่อันนั้นอันนี้ให้น้องคำหล้าผลสุดท้ายเป็นไงพี่น้องโอ้ยกลับมาด่าน้องคำหล้าเออ โอ้ยบ่รู้ว่าเพิ่นเพิ่นเป็นหยังนะพี่น้องเนาะอืม มาที่แรกนะโอ้ยส่งหักส่งแพงน้องคำหล้าเขาหายพี่น้องเอ้ยนะ เออซึ่งบัดนี้ พี่น้อง เอฟ ซี ของน้องคำหล้าเพิ่นก็มีแต่คนไทยบ้านธรรมดาพี่น้องนะเพิ่นก็ถือใจซื่อเออ ในเมื่อเพิ่นมาเห็นคนที่เขามาฮักมาแพงลูกหลานเพิ่นมาฮักน้องคำหล้าคือเพิ่นเออ เพิ่นก็พากันลั่งไหลก็มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะพ่อเพิ่นไอ้ช่องนั้นนะพ่อมีแสงแน่นั่นน่ะเอาแล้วบาดนี้พี่น้องเนาะอืม พ่อมีแสงแน่พี่น้องมึงดู เออหันกลับมาด่าน้องคำหล้าโอ้ย นะ ซึ่งช่องนั่งนั่นนั่นนะเพิ่งเข้ามาได้พ่อสังเดือนไปพี่น้องว่าน่ะหืมคือที่หู้ดีแท้แม่นบ่ คือที่หู้ดีไปทุกอย่างทุกแนวแท้นะ น้องเขาต้องมีเหตุผลของเขาล่ะนะเออที่เขาบ่ตอบแบบนั้นนะแต่มันก็บ่ มา บ่สมควรเดี๋ยวน้องมาด่าแบบปานนั้นเด้อนะแม่นบ่ โอ้ยเห็นแล้วก็ได้นะแม่นบ่อืม โอ้ยด่าคือยัง <laughs> ด่าปานอ่านสคริปต์ไปเป็นเนาะผู้ส่งขึ้นให้ด่ากับส่งให้โอ้ย โอ้ยเนาะคือเป็นจังซั่นล่ะพี่น้องนะ โอ้ด่าไปสารพัดพี่น้องด่าแห้งอยู่ด่าแห้งอยู่นะ อืม ทั้งเรื่องมันบ่มีเรื่องที่เป็นเรื่องจริงเลยออกมาด่าน่ะสร้างสมมติฐานขึ้นมาให้มาด่าให้น้องเขาโดยบ่มีเหตุมีผลเลยนะ โอ้ย นะ <laughs> เฮ้ย เห็นแล้วเหรอเว้ยเนาะเออ ตอนแรกเราจะซัดเซ่พระเนจรมาแต่ไส แม่นบ่ อืม กลุ่ม FC น้องคำหล้าเพิ่นก็ให้การต้อนรับอย่างดีนะผมจะถ่ายเป็นไงพี่น้องเป็นถ่ายเป็นไง นั่นเดียว โอ้เนาะเฮาก็เที่ยวไปเอามามันจะไว้ใจไปบ่ได้ตอนนี้แม่นบ่พี่น้องเฮ้ ตอนนี้เหลือกลุ่ม YouTube ก็มีแต่คนบ้านๆบัดนี้พี่น้องเออ ช่วงนั้นนี่โอเล่เลี่ยมหลายก็บักเฟี้ยง <laughs> นะส่วนช่อง YouTube พวก กลุ่มบ้านๆที่มาติดตามน้องคำหล้าที่มากับตัวน้องคำหล้าเลยนั่นน่ะอืมพวกนี้สิไปเรื่อยๆพี่น้องไปเรื่อยๆบ่ได้บื้อหวามาเฮาดอก <laughs> บ่ได้ไปแห้งนะบางเที่ยก็อาจสิสร้างความเบียนายให้พี่น้อง FC อยู่บ้างอะเนาะเพราะว่ามัน <laughs> พวกเขาไปเรื่อยๆบ่ได้ไปบื้อหวามาเฮาหยังมากมายนะอืมบ่ได้ไปหาให้ผู้นั้นหาดาผู้นี้นะ อืม ถ้าถึงเรื่องหนักแน่พวกเขาก็ไม่แคร์ออกมาป้องกันตัวซื่อๆนะออกมาป้องมาเว้าแทนน้องคำหล้าบ้างเป็นบางจังหวะเท่านั้นพวกเขาสิบ่ไปด่าผู้ใดก่อนทั้งนั้นพี่น้องเอ๊ะนี่นะ ที่ไทบ้านท่ายมของเว้าคือกันก็ที่ออกออกจากออกมาเว้ามาปกป้องน้องคำหล้านะเออ ที่ช่องนั้นน่ะมาด่าให้น้องคำหล้ามาว่าน้องคำหล้ามันว่าเป็นเรื่องจริงนะบ่ล่ะ เออ ถ้าคนอื่นเพิ่นบ่ฮู้ล่ะพี่น้องเพิ่นเพิ่งเข้ามาใหม่ล่ะแม่นบ่ล่ะ เอ้อเพิ่นเข้ามาเบิ่งใหม่มาติดตามน้องคำหล้าใหม่มาเบิ่งใหม่เพิ่นอาจสิเสียก็ได้แม่นบ่ล่ะเสียที่ช่องนั้นเว้าก็ได้แม่นบ่ล่ะเออ น้ำพี่น้องน้ำหยดใส่หินทุกมื้อทุกมื้อมันยังก้อนนะพี่น้องนะพี่น้องเห็นน้ำย่อยบ่มันยังย่อยลงใส่หินน่ะป๊อกป๊อกป๊อก หินแข็งๆเนี่ยสามารถเป็นหลุมเป็นบ่อได้เลยนะพี่น้องนะเขาก็ต้องออกมาอธิบายแม่นบ่มันบ่เป็นเรื่องจริงนะเออน้องมันเป็นคนเนรคุณน้องมันเป็นคนแบบที่เขาเว้าเออ พวกนั้นมัน โอ้ยเนาะอืม เอ๊ะ มา <laughs> มันบ่อยากเว้าหรอกพี่น้องนะผมกับ คือมันบ่เป็นแนวฐานะของผมนี่เนาะแต่ว่าอยากสิออกมาป้องปกป้องน้องเขาเสียอืมมันบ่เป็นเรื่องจริงที่ไอ้คนบ้าพวกมันบอกมาน่ะนะ มันใส่ความ เออพอน้องเห็นน้องที่จะเลื่อนแน่น่ะเอาแล้วแม่นบ่ล่ะเนี่ยนั่งคอนเสิร์ตน้องที่มาน้องที่จัด เนี่ยวันที่ห้าที่หกเนี่ยวันที่หกเนี่ยมันบ่อืมมันนี่หาเรื่องขึ้นมาบอกว่าโจมตีมาด่ามาว่า แทบทุกงานที่ผ่านผ่านมาสังเกตนะพี่น้องเด้อ ใกล้ๆสิมีงานของน้องคำหล้าขึ้นมันที่บ่ซ่องได้ก็ซ่องนึงละซ่องพวกบ้าๆนั่นละนะ มันจะหาเรื่องมาว่าจนได้นะ <laughs> เนี่ยนี่ก็คือกันเนี่ยอืม ตะกี้ตะก้อนด้วยกันน้องแต่งตัวดีก็ว่าน้องมักโก้ติดหรู น้องใส่ของธรรมดามันก็ว่าอีกมึงดู <laughs> มันหาแต่แนวที่ว่ามันหาแต่แนวที่เว้ามึงดูปากเน่าปากเหม็นเน่าอื่นเน่าแนวเน่าเหม็นว่าไปสารพัดมึงดู เรื่องที่ บ่สมควรจะด่าบ่สมควรเอามาเว้าบางเรื่องมันก็เอามาเว้าเลย เว้ยเนาะ โอ้พวกพวกนี้นี่ นี่แหละพี่น้องเนาะคล้ายๆครับ เศร้าหน้ากับงูเห่านะพี่น้องแม่นบ่เออ เขาไปเห็นเออเป็นตะเลียตัวมาที่แรกนะพี่น้องนะ <laughs> อืมเอามาเลี้ยงดูปูเสียพ่ออ้วนพ่อมันหายหนาวแล้วแว่งกัดเลยพี่น้องเห็นบ่อืม ที่วิเคราะห์ไว้ว่ามีพิษพี่น้องนะนะ เออนี่นี่คือยูกลุ่ม YouTube ที่เขามาหาผลประโยชน์เขามาหาแสง เขามาหา เอายอดซับพี่น้อง <laughs> อืมผู้โดนใดถอนได้ก็ถอนนะพี่น้องเนี่ยอย่าไปให้เพิ่นกันอย่าไปให้ค่ากันแบบนั้นนะ อย่าไปให้ค่าพี่น้องนะเมื่อเพิ่นมีค่ามีพลังมีกำลังแล้วเพิ่นกลับมากัดตัวเฮาเองนะ บ่สมควรพี่น้องเนาะอืม เว้ยนะ ที่แรกผมก็นึกว่าเว้ยเราก็ดีใจน้ำเล่าเยอะแล้วเนาะไอ้น้องเขามาเชียร์น้ำหมู่เฮาแม่นบ่ล่ะที่มีพันธมิตรเพิ่มเออที่ไหนได้พี่น้องเอ้ยมาแอบแฝงพี่น้องนี่นี่ นี่คือเอิ้นว่า YouTube แอบแฝงพี่น้อง <laughs> นี่คือกลุ่ม YouTube แอบแฝงนะแอบแฝงของแท้อืม แอบแฝงเขามาหาผลประโยชน์นะแอบแฝงเขามาหาผลประโยชน์เออ โอ้ นะ เพราะว่า น้องคำหล้าเนี่ยเขาบ่มีโอกาสจะมาตอบโต้ดอกพี่น้องนะอืมหรือว่าบางทีเขาอาจจะมีโอกาสแต่กับมันก็บ่สมควร เออน้องสมควรน้องคำหล้าบ่สมควรออกมาตอบโต้ดอกปล่อยนะปล่อยให้พ่อพ่อแม่แม่เพิ่นสิเบ้าให้เองดอกนะ น้องคำหล้ามีหน้าที่ร้องเพลงนี่นั่นก็เฮ็ดงานของเจ้าของไปนะอย่าเอาพิมพ์เสียนมาเลยกับเกียร์นะ อย่าเอาพิมพ์เสียนมาเลยกับเกียร์มันบ่คุ้มดอกมันบ่คุ้มนะเฮ็ดเฮ็ดหูหนวกตาบอดไปเลยนะน้องคำหล้า <laughs> บ่ต้องมาฟังคนบ้าหมู่นี่มันบอกนะ บ่ต้องมาฟังอย่าอย่ามาฟังนะ มันเป็นตัวถ่วงความเจริญเฮาตัวผมนู่นนี่ <laughs> มันเห็นเฮาสิเจริญอืมมันเห็นเฮาสิเกินหน้าเกินตามันอืม มันพยายามหาเรื่องหาราวมาทวงเฮาไว้ แม่นบ่ล่ะเออก็เท่ากับบกกับมามาบ่นมาเบี้ยนอยู่กับมันน่ะบัดนี้เอาแล้วมันเข้ามันสิเข้าค่ายมันนะ เออมันสิเข้าค่ายพวกมันเข้าค่ายพวกมันบ่ต้องมาบ่ต้องทำทำเป็นแม่นฮู้ ก็ทำท่าบ่ฮู้เห็นก็ทำท่าบ่เห็นไปเลยนะ ไปพูน <laughs> ไปงานเฮาพูนนะ เฮ็ดออกมาให้มันเดี๋ยวใจตายพุ่นน่ะแม่นบ่ <laughs> เอ้ย เอ้ยเนาะเนาะแม่นบ่พี่น้อง นะ จักสิว่าจั่งใดนะพี่น้องเนาะอืม ก็ ก็ได้ถ้าเว้าละพี่น้องนะ <laughs> เว้าได้ซ้ำนี่ละพี่น้องเนาะเพราะว่า <laughs> มันก็บ่เป็นแนวทางของไทบ้านท่ายมพี่น้องเนาะอืม ครับมันถึงอดบ่ได้พี่น้องมันอดบ่ได้มันอดบ่ได้มันอดบ่ได้นะก็จะออกมาแก้ต่างแทนน้องคำหล้าบ้างเออนะ ก็จะออกมาเว้าแก้ต่างแทนน้องตัวน้องคำหล้านะบางเที่ยบางที่ที่เขามีคู่เขามาหูมาเห็นมาฟัง เออ เพิ่นก็จะได้เข้าใจว่าสิ่งที่คนบ้าบ่นั่นเว้าน่ะมันบ่แม่นเรื่องจริง <laughs> มันเป็นเรื่องสร้างมันเป็นเรื่องมโน มโนเรื่องขึ้นมาด่าสร้างเรื่องขึ้นมาเว้าเออ มันบ่เป็นเรื่องจริง นะพวกนั้นคือมันพวกบ่อนทำลายน่ะมันจ้องทำลายนะ มันหาวิธีทำลายทุกวิธีทางอืม นะมันหาวิธีทำลายทุกวิธีทางนะ บ่ช่องหนึ่ง ก็ช่องหนึ่งเออหมดซุ่มหนึ่งไปยุคหนึ่งก็ยุคหนึ่งขึ้นมาอีกเห็นปะ คือมันที่พยายามที่แรกที่เจาะเขามาหาในคุมเฮาเนี่ยพยายามเขามาอย่างดีนะ ป้อนรับคาบยาบนเขามาที่แรกอะว้ายก็พอมันฟื้นได้เบิ่งดูบัดมันพอมันได้พันธมิตรดูว่า เอฟ ซี น้องคำหล้าไปฟังมันได้หลายแล้วมันจะได้กระจายข่าวแล้วมันเริ่มเลยบัดนี้อืม มันอยู่บ่โดนดอกนะมันอดอดบ่ได้อดบ่ได้มันฮ้อน นะคนมันนี่มันฮ้อนนะ มันฮ้อนคนมันนี่มันฮ้อนมันอยู่โดนมาได้ดอก <laughs> มันอยู่โดนมาได้มันแพ้ไพ่เจ้าของอืมมันแพ้ไพ่เจ้าของมันฮ้อนฮ้อนฮ้อนอืมเนี่ย เฮ้ยเนาะเห็นแล้วผมก็ เฮ้ย <laughs> เนาะตามหัวมันดอกเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> คนบ่ได้เลี้ยงออกมาตอบโต้แน่ท่านล่ะพี่น้องเนาะมันบ่อืม ปล่อยให้ อืมเดี๋ยวกับเบ้นกรรมก็จัดการไปเองเนาะพี่น้องนะอืมเดี๋ยวเบ้นกรรมก็จัดการเองนะอืม เอาพี่น้องเอา <laughs> บอกไปไล่มันก็บ่รู้อย่างแนวที่บอกไปดอกพี่น้องเนาะมันก็เป็นแนวทางผมผมก็ด่าคนว่าเป็นตามหัวมันเถอะ <laughs> เอาสุดท้ายนี่ก็ขอให้พี่น้อง มีความสุขความเจริญในพี่น้องเด้ออยู่ดีกินแซ่บพี่น้องเนาะเออก็ขอให้เงินไหลกองทองไหลมาเลยพี่น้องเด้ออย่าใส่เก็บอย่าใส่จนพี่น้องเนาะเอาสุดท้ายก็ฝากแน่พี่น้องก็ไปซับข่าซับตะไคร้ใบมะกรูดหัวหอมพี่น้องเนาะ พี่น้องมักเขาได้พี่น้องก็โพะลงได้พี่น้องเด้อซับข่าซับตะไคร้ใบมะกรูดหัวหอมพี่น้องโพะได้หลาย <laughs> ตัดลงได้หลายพี่น้องเนาะอืมสุดท้ายนี่ก็ขอให้พี่น้อง อยู่ดีกินแซ่บพี่น้องมีความสุขเด้อพี่น้องเด้อก็ขอให้เงินไหลกองทองไหลมาพี่น้อง ขอสำคัญพี่น้องอย่าเจ็บอย่าจนนะพี่น้องเด้ออย่าใส่เจ็บอย่าใส่จนนะพี่น้องเด้อเอาจังค่อยพ้อกันไหมพี่น้องจังค่อยพ้อกันไหมสบายดีพี่น้องสบายดี สวัสดีครับพ้อกันไหมเด้อพี่น้องจังค่อยพ้อกันไหม